สวัสดีครับ นี่มื้อนี้ผมสิพาไปสอบป๋าผู้หนึ่งเขาเว้าเรื่องสีดีดีผมสิพาไปสอบผมเจอซุมื้อเขาเว้าเรื่องสีซุมื้อครับนี่ไปเด้อผมสิพาไปเบิ่งไปเอา สวัสดีครับป๋า
สวัสดี
เป็นหยังครับ
ไปกินน้ำซ่าอยู่
บ่ มื้อนี้เป็นจั่งใด สบายดีบ่
สำบาย
บ่
แต่ว่าได้ฉี่แค่นั้นล่ะ
บ่
แต่ว่าได้ฉี่แค่นั้นล่ะ เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เด้
บ่
ทั้งเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ใส่ผงชูรสล่ะ
คือดื้อ
ทำเข็มนาฬิกาบ่ลงทำนี้
คือดื้อ
เอาป๋าผมขอถามหนึ่งนะ
ว่า
สเปคป๋าเป็นคนจั่งใด
ก็บ่ต้องไปแต่งตัวมากมาย
บ่
จะขี้ไล่ลื่นบ้านลื่นเมืองเขาก็บ่ป๋าก็บ่มัก
คือ
เออ
ดากใหญ่ๆนมใหญ่ๆนี่ป๋าชอบ บ่
ด่าไงก็บ่มัก
บ่มักบ่
แต่ว่านมใหญ่เนี่ยมัก แต่ว่านมใหญ่เนี่ยมัก มักแฮง สมองต้นไหม
บ่
เออ
แล้วเบิ่งต้นน่ะ
โอ้ยสมองต้นมันสิว่าเนี่ยต้นเนี่ย
ใหญ่โพดเด้
เอ็ดเลดเด้ ย่อเออ นั่นเฮาก็บ่รูปหล่อดอกเฮาก็บ่รูปหล่อดอก
บ่ แต่หำรูปหล่อ
ก็บ่ปานใดดอกแต่ว่าก็พอได้นะ
ก็บ่ได้บ่
เล็กสั้นขยันซอยขยันซอยขยันซอย
แม่นอีหลีบ่
แม่น
อีหยังนะอีหยังนะขออีกที
เล็กสั้นขยันซอย
ป๋านี่สุดยอดอีหลีบ่
มาคือจังสิขัดกันเถอะเนาะครับ
บ่
ซื้อปลาครับ
ไงครับ
เอา สายสิไปแล้วฝากถึง วัยรุ่นเรื่องสีนะครับ
วัยรุ่นบ่
เออ กะอย่าใส่ถุง
อย่าไป มันบ่ค่อยดีปานใดเรื่องฉี่นะวะ แต่ว่าอย่าไปฉี่ซะฉี่ไส้
แต่มีโอกาสก็ดี
แม่น มันถูกต้องมาแล้ว
บ่
ถ้าจะยังว่าได้ก็ต้องเอา
แม่น
ถ้ายังว่าได้ ถือว่าเป็นการข่มขืนบ่ได้ อย่าไปเมียบเต็งอีกนะ ข่มขืนเมียบเต็งอีกบ่ได้
ฝากถึงน้องๆเยาวชนให้ใส่ถุงนะป้องกัน
แม่น
ที่ชายที่โฟบอกว่าเคยอันเคยถุงกูก็หัวแปะตาย
บ่แม่นนั่นน่ะหรอกเว้าซื่อเถาะ
พวก อันหมู่โบราณ
การ อยากฉี่นี่
เคยถุงนี่
ถ้ามันบ่มีผู้ให้
โอ้แต่มึงเกิดมาท่านมึงบ่ฮู้หรอก
ผู้บ่มีผู้ให้ตอกอะ
บ่
สักว่าเอาดีกว่า
อ๋อจัง
อย่าไปนั่น
เขา
กับคนอื่นอย่าไปเดือดร้อนคนอื่น
เวลาผู้เฒ่าใส่เองไหน
เขาเดือดร้อนเรานี่ล่ะ
เคยเห็นเมียเนี่ย
จังไดก็ ฝากถึงน้องๆให้ใส่ถุงป้องกัน
บอกว่าเคย
แม่น
ในเวลาเรียน
ทางเที่ยซื้อแกง
หรือนอกโรงเรียนก็ได้
แม่นแม่น
แต่ว่าเรื่องสีตาสวดผู้รู้
ว้ายบ่ได้มันขึ้น
เอ้า เว้าเรื่องสีเว้าสอดแจ้งก็ได้ครับแม่นบ่
นางนี่บ่ไปใส่มาใส่หรอกไอ้บ่เรื่องนี้ ตาที่มากอกอ่ะความต้นสุดโสไตก็แล้วพี่น้อง